ถังปุ๋ยพกพานะคะ เราแค่ขุดหลุมไว้ใต้ต้น นี่เราวางไว้ใต้ต้นน้อยหน่ากับต้นกล้วยนะคะ ขุดหลุมนิดนึงแล้วก็วางเขาลงไปแบบนี้ นี่แล้วระหว่างนี้ถ้าเรามีเศษผักผลไม้ มีอะไรเราก็เปิดฝาตรงนี้แล้วก็ใส่ลงไปได้นะคะ ก็เป็นการทำปุ๋ยให้เขาด้วยเขาจะได้มีอาหารกินนะคะ อันนี้เป็นต้นน้อยหน่า ซึ่งพอตัดกิ่งแล้วเขาจะเริ่มออก นี่นะคะ นี่เขาเริ่มแตกแล้ว ออกดอก แต่ต้องดูว่าจะติดผลไหมนะคะ เพราะว่าน้อยหน่าร่วงง่ายมาก